สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ
เล่มที่สิบสอง ตอนที่สามร้อยสี่สิบเอ็ด ดำกินดำ การเหาะอยู่ในภพซ้อนภพ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเจอกับอสูร อสูรในพิภพอสนีบาตเป็นการส่งจากสมาพันธ์นักรบรับจ้างแห่งจักรวาลโดยเฉพาะ เพื่อใช้สำหรับการทดสอบ แต่ภพซ้อนภพเพิ่งจะถูกค้นพบ ทุกอย่างจึงยังคงเดิม แต่ว่า ภพใหม่แห่งนี้ยิ่งทำให้ผู้คนบ้าคลั่ง ตอนนี้หลัวเฟิงกับพวกกำลังเหาะเข้าไปยังบริเวณพื้นที่กึ่งกลาง ช่วงเวลาสั้นๆ แค่หกวัน ต้องเจอกับการปล้นชิง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง วันแรกเจอหนึ่งครั้ง วันที่สองเจอสามครั้ง วันที่สามเจอสองครั้ง วันที่สี่เจอสองครั้ง วันที่ห้าเจอห้าครั้ง วันที่หกเจอถึงแปดครั้ง เห็นชัดว่ายิ่งเข้าใกล้บริเวณแกนกลาง นักผจญภัยที่พร้อมจะปล้นชิงก็ยิ่งมาก โชคดีที่หลัวเฟิงตรวจตารัศมีได้ ยี่สิบ กิโลเมตร ดังนั้นถึงจะเจอกันปล้นชิงถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ก็มีแต่ความตื่นเต้น ไม่มีครั้งไหนที่เพลี่ยงพล้ำจริงๆ และตอนนี้คือวันที่เจ็ด ดูจากตำแหน่งของดวงแสง พวกเราเข้าใกล้แกนกลางมากแล้ว คาดว่าถ้าไม่ใช่วันนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะถึง หลัวเฟิงเงยหน้ามองดวงแสงบนฟ้า ตำแหน่งของดวงแสงลอยอยู่ตรงจุดกลางที่สุดของภาคภพซ้อนภพ ดังนั้นขอแค่เดินไปตามดวงแสงก็จะถึงจุดแกนกลางเอง ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งอันตราย เมื่อวานเจอการปล้นชิงถึงแปดครั้ง เทพอัศนีก็ไม่กล้าผ่อนคลายแม้แต่น้อย ผลึกจักรวาล ผลึกจักรวาลปริมาณมากย่อมทำให้เหล่านักผจญภัยบ้าคลั่ง หลัวเฟิงถอนใจ นักรบและนักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ ถ้าอยู่ในดวงดาวไกลปืนเที่ยง เป็นได้ถึงจอมอหังการ ยิ่งมาได้เจอผลึกจักรวาลที่เกิดจากพลังงานดั้งเดิมแห่งจักรวาล ของนักรบระดับเจ้าแคว้น ก็ยิ่งคลุ้มคลั่ง ทุกคนระวัง หลัวเฟิงสีหน้าแปรเปลี่ยน เกิดอะไรขึ้น หง เทพอัศนี ห่าวกู้ และเถียหนานเหอต่างหันมามองหลัวเฟิง ห่างออกไป สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร ทิศสามนาฬิกาด้านหน้า มีนักผจญภัย ห้าสิบ คน ในจำนวนนี้มี สี่สิบแปด คนเป็นดาวฤกษ์ขั้นเก้า หลัวเฟิงส่งเสียงทางจิต ทุกคนรีบเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศทาง เร็ว อยู่ในภพซ้อนภพนานขนาดนี้ ทำให้พวกเขาเริ่มมีประสบการณ์ เปลี่ยนทิศทางและเร่งความเร็วทันที คิดหนีให้พ้น แต่พอเหาะไปได้ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้น หยุด สีหน้าหลัวเฟิงแปรเปลี่ยนเล็กน้อย การเร่งและหยุดกระทันหัน ทำเอาหงเทพอัศนีต่างรู้สึกทุลักทุเล หญ้าแทบเท้า ถูกกระแสลมพัดกดจนโน้มต่ำ มีเรื่องอะไร หงกับเทพอัศนีส่งเสียงถาม ด้านหน้าก็มีนักผจญภัยห้าสิบคน หลัวเฟิงขมวดคิ้ว ว่าไงนะ พวกเราเปลี่ยนทิศ หลัวเฟิงรวบลัด ทีมเปลี่ยนทิศอีกครั้ง ทีมชาวโลกเหาะเลียดทุ่งหญ้าอีกครั้ง แต่เพียงพริบตาผ่านไป ไกลออกไปในทุ่งหญ้าปรากฏฝูงเงาดำพุ่งขึ้นฟ้า พร้อมกับอีกด้านหนึ่งก็มีเงาคนฝูงใหญ่บินเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดเป็นหกกลุ่มด้วยกัน ต่างพร้อมใจกันมุ่งหน้าโอบล้อมเข้ามาทางทีมของหลัวเฟิง มีคนถึงหกกลุ่ม กลุ่มละห้าสิบคน กองกำลังสามร้อยคน เทพอัศนีเบิกตากว้าง วิ่งเร็ว หลัวเฟิงตะโกนลั่น ห่าวกู้คว้าเทพอัศนีและหงไว้ ส่วนหลัวเฟิงเถียหนานเหอ เร่งความเร็วถึงจุดสูงสุด แย่แล้ว พวกมันเร็วกว่าพวกเรา เทพอัศนีรีบส่งเสียงด้วยการบีบด้วยพลังดั้งเดิม ลำบากแล้ว หงก็ใจร้อน หลัวเฟิงก้มหน้ามองจอสนับแขน เห็นจุดจุดแสงสามร้อยจุดกำลังไล่ตามจุดแสงห้าจุด เห็นชัดว่าสามร้อยคนนี้อยู่ภายใต้การบัญชาการเดียวกัน กำลังแผ่กระจายเป็นรูปพัด ถ้าเจอทีมเล็กๆ เขาก็จะโอบล้อม รวบกลืนราวกับการห่อเกี๊ยว หลัวเฟิง ความเร็วของพวกเขาสูงมาก กลุ่มที่นำหน้าเป็นนักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้า เหยียบอยู่บนอาวุธจิตตานุภาพ ส่วนพวกเธอมีนักจิตตานุภาพแค่คนเดียว คือห่าวกู้ แถมยังต้องหอบเอาหงกับเทพอัศนีไปด้วย ปริมาณการบินไปอีกหกร้อยกิโลเมตร พวกเขาก็ไล่ตามทัน เสียงของปปถาดังขึ้นในหัวของหลัวเฟิง หกร้อยกิโลเมตร สำหรับความเร็วของพวกเขา หกร้อยกิโลเมตรนั้นมันสั้นเกินไป พวกมันยิ่งใกล้เข้ามาแล้ว เทพอัศนีร้อนใจ ตามผมมา หลัวเฟิงถ่ายทอดคำพูดทางจิต ลำแสงห้าสายกวาดเป็นวงโค้ง พุ่งปราดมุ่งหน้าออกไป ด้านหลังเป็นลำแสงถี่ยิบหนาแน่นไล่ตามมา ในลำแสงสามร้อยสายที่ตามหลัง ด้านหน้าสุดย่อมเป็นนักจิตตานุภาพที่อยู่บนอาวุธจิตตานุภาพ ส่วนนักรบจะช้ากว่า เป็นเป้าหมายสำคัญคือคอยคุ้มกันยอดฝีมือรุ่นเยาว์ นายท่าน ด้านหลังใกล้จะไล่ตามทันแล้ว หาวคู่ถ่ายทอดเสียงมา ให้ผมพานายท่านหนีไปคนเดียวเถอะ ในสายตาหาวคู่กับเถียหนานเหอ พวกเขายอมรับแค่หลัวเฟิงผู้เป็นเจ้านาย ยามคับขันย่อมต้องคุ้มกันเจ้านายเป็นสำคัญ สายตาหลัวเฟิงจ้องถึงไปข้างหน้า ด้านหน้าคือรอยต่อระหว่างทุ่งหญ้ากับป่าทึบ ข้างหน้าลงไป หลัวเฟิงออกคำสั่งผ่านทางจิต ทั้งห้าพุ่งปราดลงเบื้องล่าง เข้าไปในป่าทึบทันที ลำแสงสามร้อยสายพุ่งลงมาอย่างบ้าคลั่ง ยังคงติดตามไม่ลดละ หลายนาทีต่อมา เหนือฟ้าของป่าทึบ เงาคนสามร้อยสายรวมตัวกัน หัวหน้าไม่ต้องตามแล้ว เด็กหนุ่มหน้าตาเหี้ยมเกรียม สวมชุดออกศึกสีเงิน รองเท้าบูทสีดำ ริมฝีปากสีม่วง ออกคำสั่ง ป่าผืนนี้กว้างใหญ่เกินไป ถึงพวกเราเข้าไปหาพวกเขาเจอได้ยาก มิหนำซ้ำทีมเล็กๆ แค่ห้าคนคงไม่ได้ผลึกจักรวาลไปมากเท่าไหร่ กลับไปไล่ล่าบนทุ่งหญ้ากันต่อ ครับ ลำแสงสามร้อยถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ในป่า หลัวเฟิงกับพวกต่างผ่อนลมหายใจ ยังดีที่เข้ามาในป่าทัน เทพอัสนีหายใจเฮือกใหญ่ อยู่ในป่าพวกเราเป็นฝ่ายได้เปรียบ หงพยักหน้าเล็กน้อย ป่ารกทึบ หลบซ่อนได้ง่าย และในสภาพแบบนี้อุปกรณ์ตรวจตาของหลัวเฟิงก็เกิดประโยชน์อย่างสูง ยังดีนะที่เมื่อครู่วิ่งได้เร็ว ช้าไปนิดเดียวเสร็จแน่ หลัวเฟิงยิ้ม ถ้าเกิดช้าไปกว่านั้นคงต้องจัดให้อสูรยักษ์เขาทองออกโรง แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นข่าวของอสูรยักษ์เขาทองในภพซ้อนภพจะถูกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว อสูรยักษ์เขาทองระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้า ซึ่งยังถือว่าเป็นช่วงทารกอยู่ เกรงว่าแม้แต่อมตะชนยังแห่กันมาด้วยความสนใจ อมตะชนแค่เฝ้าทางเข้าของพิภพอสนีบาตให้ดี มันก็แทบกับปิดประตูตีแมวแล้ว หลัวเฟิงคิดหนีก็ยังไม่มีที่จะให้หนี ถ้าจำเป็นต้องใช้อสูรยักษ์เขาทอง ก็ต้องใช้ในช่วงกลางคืน ชายเมื่อไหร่จะต้องฆ่าศัตรูให้เกลี้ยง ปล่อยให้ใครหนีรอดไปส่งข่าวไม่ได้ หลัวเฟิงนึกอยู่ในใจ น้องสาม ทุ่งหญ้านั้นจะหลบซ่อนตัวไม่ง่าย เผลอเหาะขึ้น เผลอเหาะเร็วขึ้นนิดเดียว กระแสลมจะทำให้หญ้าขยับ ทำให้พวกนักผจญภัยที่จ้องจะปล้นชิงมองเห็นได้ง่าย เทพอัสนีบอก ทั้งทุ่งโล่งกับทุ่งหญ้าต่างต่างก็อันตราย หงส์พยักหน้าเห็นด้วย งั้นพวกเราก็เดินหน้าไปตามแถบป่าทึบนี้เถอะ ถึงอ้อมก็อ้อมเพียงไม่เท่าไหร่ หลัวเฟิงเองก็เห็นด้วย แต่ยิ่งเข้าใกล้จุดแกนกลาง ความถี่ที่จะเจอกับทีมนักผจญภัยก็ยิ่งสูงมาก นับตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นมา หลัวเฟิงกับพวกก็เจอกับสามทีมเข้าติดต่อกัน สองในสามเป็นกองกำลังที่มากกว่าหนึ่งร้อยคน เมื่อเจอกับกองกำลังขนาดใหญ่ หลัวเฟิงกับพวกก็ไม่กล้าไปปะทะตรงๆ เพราะเกิด ตะลุมบอนกันเมื่อไหร่ ทั้งสองฝ่ายก็อาจต้องมีตายมีเจ็บ ห่างจากกลุ่มของหลัวเฟิงไปราวหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร บนปลายยอดของต้นไม้ใหญ่ ลำต้นหนาหยาบภายในป่าต้นหนึ่ง มีเงาคนสามสายหลบอยู่บนกิ่งไม้ คนทั้งสามต่างก็ถือกล้องส่องทางไกล ส่องมองมาจากสูงไกลออกไป หัวหน้า หนึ่งในนั้นก้มมองลงไปข้างล่าง ใต้ต้นไม้ต้นนี้มีคนสิบสองคนกำลังพักผ่อนอยู่ เอ๊ะ ชายร่างกำยำผิวสีเขียว ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล แบกขวานขนาดยักษ์อยู่ที่หลัง สวมชุดออกศึกโลหะสีดำ เงยหน้าขึ้นมา เจอเหยื่อแล้ว มีห้าคนด้วยกัน ลูกทีมที่อยู่ข้างบนรายงาน เหรอ คนที่ถูกเรียกว่าหัวหน้ารีบพุ่งขึ้นฟ้า เขาเข้าไปยืนบนกิ่งไม้ รับกล้องส่องทางไกลจากพรรคพวกมาส่อง กล้องส่องทางไกลพวกนี้เป็นอุปกรณ์ติดตัวของนักผจญภัย ในจักรวาลมีสถานที่แรงดึงดูดสูงหรือมีสนามแม่เหล็กแปรปรวน จนอาจส่งผลกระทบทั้งพลังจิตานุภาพในสถานการณ์แบบนั้น การมองด้วยตาเปล่ากลับได้ผลดีกว่า กล้องส่องทางไกลจึงเกิดประโยชน์ขึ้นมา อืม มีห้าคน หัวหน้าทีมมองผ่านกล้องส่องทางไกล ทำให้สายตาที่เดิมร้ายกาจอยู่แล้วยิ่งมองเห็นเงาคนห้าสายในป่าทึบไกลออกไป ตามที่ลูกทีมชี้ให้ดู ทุกคนลุกขึ้น เตรียมปฏิบัติการ หัวหน้าออกคำสั่งด้วยพลังงานดั้งเดิม ลูกทีมที่อยู่ใต้ต้นไม้รีบลุกขึ้น หัวหน้า ศักยภาพของเหยื่อเป็นยังไง อย่าห่วง ทั้งหมดก็แค่ห้าคน เก่งไปไม่ถึงไหนหรอก หัวหน้าตอบประโยคนี้ทำให้ลูกทีมเผยรอยยิ้ม พวกเขาชื่นชมการปล้นฆ่าที่ไม่มีความเสี่ยง แต่ผลตอบแทนสูง รู้กันว่าถ้าเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาในภพซ้อนภพ แค่รอดจากการตะลุมบอนในช่วงแรกได้ และอดทนผ่านพ้นมาได้ ใครบ้างล่ะจะไม่ได้ผลประโยชน์ เจอผลึกจักรวาลหลายร้อยลูกบาศก์เมตรเป็นเรื่องปกติ เวลาอยู่ข้างนอก ผลึกจักรวาลหลายร้อยลูกบาศก์เมตร ซื้อค่าทาสดาวฤกษ์ขั้นเก้า หรือยานอวกาศสักลำก็ยังไหว เสี่ยงครั้งนี้แล้ว ต่อไปก็รวยยันลูกยันหลาน ลูกทีมจำนวนมากที่ไม่มีหวังจะบรรลุถึงระดับจักรวาล มักจะคิดแค่ให้ร่ำรวยและเสพสุข คอยส่งลูกหลานมาแทนที่ เร็ว ระวังด้วย อย่าให้แพะอ้วนทั้งห้ากระโดดกระโตกกระตาก ถ้าพวกมันหนีไปก่อน เราจะหาให้เจอในป่าอีกครั้งคงยาก ทุกคนระวัง เร็ว ยังมีอีกยี่สิบกิโลเมตร สิบกิโลเมตร ห้ากิโลเมตร ทุกคนเตรียมพร้อมลงมือ หน่วยปล้นชิงจำนวนสิบห้าคนทีมนี้ ปรากฏตัวหลังต้นไม้ใหญ่ บางถนัดออกมาจากพุ่มไม้ ด้วยความเร็วอันบ้าคลั่ง กลายเป็นลำแสงดุจสายฟ้าพุ่งสังหารตรงมายังพวกหลัวเฟิงทั้งห้า ฟิว ลำแสงสีเงินสายหนึ่งวับขึ้น ความเร็วฉับพลันถึงขีดสุด กรีดผ่านเงาร่างที่พุ่งมาทั้งสิบสามสายเป็นวงโค้ง ตัดผ่านกะโหลกศีรษะของดาวฤกษ์ขั้นเก้าทั้งสิบสามคนในทันที เลือดสดๆ มันสมองปลิวกระจาย ลำแสงสีน้ำเงินบิดเบี้ยวเล็กน้อย ก็พุ่งผ่านยอดฝีมือรุ่นเยาว์ทั้งสอง ซึ่งรวมถึงหัวหน้าทีมผิวสีเขียวคนนั้นด้วย ทำเอาหัวหน้าทีมตาเบิกโพลง ด้วยความผวา ไม่คิดเลยว่าแพะอ้วนห้าตัวกลับกลายเป็นหมาป่าไปได้ นายท่าน ฆ่าได้ทั้งหมดแล้ว หาวกู้รายงานด้วยความนอบน้อม อืม หลัวเฟิงพยักหน้ารับ และหันไปมองซากทั้งสิบห้าซากที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ ตั้งแต่รัศมี ยี่สิบ กิโลเมตรพวกเขาก็ถูกพบแล้ว หลังจากตรวจสอบแล้ว ในสิบห้าคนนี้มีสิบสามคนเป็นดาวฤกษ์ขั้นเก้า หลัวเฟิงย่อมไม่หนี แต่กลับเป็นฝ่ายกลืน ฝ่ายตรงข้ามแทนโดยสรุปคือ ระยะเวลาเจ็ดวันจากบริเวณขอบนอกมาถึงจุดแกนกลาง เผชิญกับการปล้นชิงหลายครั้ง ส่วนใหญ่หลบหนี แต่ก็มีหกครั้งที่หลัวเฟิงเป็นฝ่ายกลืนกินฝั่งตรงข้ามกลับ โดยอาศัยห่าวกู้ประสานกับเศษแม่ทองแดงเจือชาติ ขอแค่ฝ่ายตรงข้ามมีระดับจักรวาลขั้นเก้าไม่เกินยี่สิบคน ต้องเรียกว่ากวาดเรียบ ลองเช็คดูว่ามีผลึกจักรวาลอยู่เท่าไหร่ หลัวเฟิงรีบเข้าไปค้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ